ทำอะไรเนี่ย
เออพี่จะเอาผม
พี่
หลบหนีการจับกุม
ไปไหน ไม่โรงพักอยู่นี่พี่
ไม่เดี๋ยวพี่จะพาไปไหนเนี่ย
โรงพัก
ทำบันทึกจับกุมครับ
ไม่โรงพัก
ทำครับ
ทำบรรทุกอยู่ไหนโรงพักอยู่เนี่ย
อยู่นี่พี่จะเอาผมไปไหน
ทำบันทึกจับกุม
ไม่โรงพักอยู่นี่พี่จะเอาผมไปไหน
คุณอัดไปไม่มีปัญหาผมก็มีกล้องนะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีปัญหาผมยังไม่ได้ทำ
เอาขัดขืนการจับกุมนะ
ไม่
บันทึกจับกุม
ไม่ไป
ขัดขืนการจับกุมนะ
เออหันใจไม่ออก
ไม่
งั้นผมจะ ได้
ไม่
ใจมือ
พี่จะเอาไปไหน
ผมเอาไปทำบันทึกจับกุม
ไม่
ทำอยู่ไหนครับ
ไม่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 โ
ที่พักสายตรวจ
ผมจะไปด้วย
เข้าไปสิ
รงพักอยู่นี่
ไปเลย
นี่
ตามเลย
ผมจะไปด้วย
บีบคอบีบคอไปบีบคอกู
มี
ไปดิ ใส่ไป
เอาตามทะเบียนรถเลยนะ
ตามเลย
ไม่มีปัญหา
ตามเลยประพฤติตนวุ่นวาย
ไม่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 โรงพักอยู่นี่
หลบหนีการจับกุม
ไป
ไม่
เอา
ไม่โรงพักอยู่นี่ทำไมไม่ทำอยู่นี่ครับ
ไปบันทึกจับกุมที่พักสายตรวจครับน้อง
ไม่โรงพักอยู่นี่พี่จะเอาผมไปไหนอ่ะ
ไป ไปด้วย
ก็
ไปที่พักสายตรวจนู่น
ไม่
ข้างในนู่น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
เออเออ
ก็มีญาติเป็นตำรวจเหมือนกัน
ไป
เข้าไป
ขึ้นรถดีๆ
หายใจไม่ออก
ขึ้นรถดีๆ ขึ้นรถ ขึ้นรถดีๆไปขึ้นรถ
เออ
ขึ้นรถดีๆ
รองเท้าเลย
จ่ายอยู่นี่ จ่ายอยู่นี่
เอาไปบันทึกจับกุมคุณอาจทำไมคุณส่งพวกผมไปเดี๋ยวผมจะฟ้องคุณ
ไม่
เอาเลย
ครับ
นะไม่มีปัญหา
หนีการจับกุมครับ
ไม่เป็นไรครับ
ขืนครับ จับครับ
ไม่เป็นไรครับไป
นะ
เอาขับรถมา
มันนี่แหละ
แล้วมันด่าผมไง
ไปขับรถมา
ไประงับเหตุ
มันหมิ่นประมาท
เมาไงด่าผมไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไง เอาเลย
ไม่เป็นไรครับ
เลย
ญาติผมก็เป็นตำรวจเหมือนกัน
ไปตามมาไม่มีปัญหาน้อง
ครับ ครับ ไปเอาขับรถมา
จากนั้นก็ตามลงไปเด้อ 0807 0 9 0 9 0 9 8 7 2 3 6 7 6 4 พัดรถ เบอร์โทรกูนะไปพัดรถกูไปโต
ไปขับรถมา นี่นะครับ เหมือนจะรังแกประชาชน มีการโทรไปหานายด้วย
เขาจะเอาของครั้งแล้ว
ไปไม่ ไปเดี๋ยวเขาขังเพราะว่าจะเอาไปที่พักสายตรวจไง
แล้วทำไมพี่ไม่แจ้งผมอะ
ถ้าผมจะพาไปมึงไง
ผมไม่แจ้งเลย
ไม่มึงหลบหนีการจับกุมนะเมื่อกี้
ไม่
ผมได้เพิ่มจับกุมนะเอาเปล่า
เนี่ย เอา
แต่มียัดให้ พี่ยังมีหลักฐานอยู่นี่เมื่อกี้
อันนี้โรงพักพี่
ไปต้องพาไปที่
การจับกุม